สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ ในช่องรถมือสองคัดเกตนะครับ by boy นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาใจวัยรุ่นกันบ้างนะครับ ผมพามาดู รถมือสองนะครับที่ขายดีมากๆคันหนึ่งเลยนะครับผมเป็นตัว Honda Brio นะครับผมนะ รุ่น 1.2V คันนี้รถปี 2017 นะครับผม แต่เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะครับผม สำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะใครนะครับที่มองหานะครับรถยนต์ไว้ใช้งานนะครับ ภายในเมืองนะครับคล่องตัวนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับผมนะ แล้วก็วัยรุ่นคนไหนนะครับเป็นสายแต่งรถนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ Honda Brio คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับผม สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้า สีดำนะครับดำเงานะครับผมนะสวยงามแบบนี้ตัดด้วยตัวโลโก้ Honda นะครับตรงกลางนะครับ สำหรับไฟหน้าจะเป็นไฟ Multi Reflector นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในโคมนะครับ นะให้ดูโคม ของไฟหน้านะครับผม นะยังใสๆสวยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นะสำหรับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยนะครับผมโคมต่างๆยังดูสวยงามนะครับผม สีนะครับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะเหลี่ยมสันต่างๆ ยังอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะครับผม สำหรับคันนี้จะยังไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผม คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มข้างนะครับ ของตัวรถทั้งสองข้างนะครับผม ส่วนล้อแม็กนะครับจะได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ เป็นล้อ Honda เลยนะครับ ขนาด 14 นะครับผมนะ 14 นิ้ว รัดด้วยกับยาง Maxxis นะครับ ปี 2019 นะครับ แต่ว่า สภาพดอกยางถือว่ายังสวยงามแบบนี้นะครับผมยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผม ภายในโครงสร้างยังสวยๆนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับผม นะพร้อมมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม ส่วนกระจกนะครับ ด้านท้ายก็เป็นกระจก4บานนะครับ ตัวนี้ผมเช็คเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดฝุ่นนิดนึงนะครับ นะตัวนี้เป็น Honda กระจกเดิมนะครับ ไม่มีการโดนเปลี่ยนนะครับนะ พามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายก็สวยงามมากๆนะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม กระจกข้างหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ตัวไล่ฝ้านะครับผม นี่นะครับผม ข้างหลังสวยงามแบบนี้นะครับผมนะ ไฟเบรกต่างๆ ยังเป็นไฟเดิมโรงงานนะครับผม โคมยังสวยๆนะครับผมนี่นะครับผม นะด้านหลังก็ดูกระทัดรัดมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผมนะด้านหลังก็ เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้จุดเด่นจะไม่ได้อยู่ที่ห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนะเพราะว่าคันนี้ในจุดเด่นจะอยู่ที่ความเล็กกระทัดรัดนะครับผม นะเดี๋ยวมาดูตัวน็อตต่างๆของ คันนี้นะครับ เป็นน็อตเดิมโรงงานนะครับ ของฝากระโปรงท้ายนะครับผม นะน็อตไม่มีการโดนขันโดนแกะนะครับผมนะสภาพน็อตเดิมนะครับ คันนี้ได้รถเดิมๆไปใช้นะครับนะใครจะนำไปแต่งเพิ่มก็ได้นะครับผมคันนี้ก็เหมาะกับสายแต่งมากๆนะครับผมนะเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับผมนะ ดูที่ภายในกันต่อนะครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับทั้ง 4 บานเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม คันนี้ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม สภาพเบาะบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับผมหรือว่ารอยขาดฉีกขาดใดๆนะครับผม นี่นะครับ ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าด้วยเช่นกันนะครับผม ส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆ ได้เลยนะครับผมที่ด้านซ้ายมือนะครับผม คันนี้ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นตัว FM AM Bluetooth ได้นะครับผมนะมาพร้อมกับตัว แอร์อัตโนมัตินะครับผมนะคันนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัติไปเลยนะครับผม ในส่วนของตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมนี่นะครับ นะสวยงามแบบนี้นะครับผมนะไมล์ 80,000 โลนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับผมพลาสติกที่ม่านกันแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนะ น่าจะเป็นคนรักรถมากๆนะครับ ดูแลรถดีนะครับ สภาพบอกได้เลยสวยงามนะครับผม นะมาสู่ดูในส่วนของ รอยมาร์กสีต่างๆนะครับ แล้วก็น็อตต่างๆ ที่ประตูกันบ้างนะครับผมนะ รถคันนี้นะครับผมนะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เพราะว่า พวกประตูนะครับ ไม่มีการโดนขันโดนแกะไปทำสีนะครับผมนี่นะครับ รอยแต้มสีต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบสวยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพามาไล่ดูในส่วนของ ทางห้องผู้โดยสารกันบ้างแล้วกันนะครับผม ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่จุดเด่นเช่นเดียวกันนะครับผมนะแต่ผมลองไปนั่งดูแล้วผมสูง 175 ก็ถือว่าไม่อึดอัดนะครับ นะผมถือว่าไม่อึดอัดนะครับ สูง 175 เข้าไปนั่ง ภายในพื้นที่ก็ยังเหลือนะครับผมนะเขาก็ยังสามารถ มีพื้นที่เหลือนะครับเฟซรูมยังเหลืออยู่นะครับ ภายใน ถึงจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปนั่งจริงๆแล้วมันก็จะดูโปร่งโล่งๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะเพราะด้วยการทำสีเบจโทนสีเบจของเขานะครับทำให้ภายในดูโปร่งโล่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะ ให้ดูไล่ดูภายในกันก่อนนะครับผมนะ แห้งๆนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันต่างๆเลยนะครับผมนี่นะครับ พวกรอยแต้มสีต่างๆนะครับ จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผมนะ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันของ Honda นะครับ รุ่น 1.2 ลิตรนะครับ เป็นเบนซินนะครับ เดี๋ยวไล่ดูตัวเบ้าโช้คนะครับผม พวกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ยังอยู่สวยงามรอยแต้มซิลิโคนต่างๆพวกนี้นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยที่โดนขันโดนแกะนะครับผม นี่นะครับผม พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมที่ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับผม นะมอกต่างๆยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับผมนะเกลี้ยงเกลาแบบนี้เลยเบ้าโช้คของ ด้านขวานะครับผมนะตัวนี้พวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับรอยซิลิโคนต่างๆยังอยู่ครบสวยๆแบบนี้นะครับผม ในส่วนของคานหน้าก็ยังตรงๆนะครับผมนะ เม็ด รอยกลมๆนะครับ ยัง กลมกริบแบบนี้นะครับผมนะพวกนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าชนหนักเนี่ย รอยพวกนี้จะไม่สามารถนำมาเป็นกลมๆใสๆแบบนี้ได้เลยนะครับผม ไม่สามารถทำได้นะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับผมราคา 359,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นะใครนะครับผมกำลังตามหานะครับรถยนต์ไว้ใช้งานนะครับผม กระทัดรัดนะครับผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับหรือว่านำไปแต่งนะครับสายวัยรุ่นชอบมานำไปแต่งมากๆสำหรับ Honda Brio นะครับคันนี้ 1.2V ปี 2017 นะครับผม สนใจทักมาหาผมได้เลยนะครับผม นะที่เบอร์ 0831318826 หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ เกี่ยวกับการออกรถนะครับ รับกันได้นะครับรถทุกคันที่นี่นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับ หากซื้อไปแล้วนะครับพบเจอยินดีรับซื้อคืน 100%นะครับผมนะครับผมถ้ายังไงผมขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ